เพราะมันระเบิดดานได้ไม่หมด มันยังเหลือแผ่นดานอยู่ประมาณสัก10 เซนใต้ข้างล่างอยู่ นะครับ อ่ะตอนนี้ก็เข้าใจแล้วเดี๋ยวลองเปลี่ยนใหม่ พอเราใช้ริปเปอร์ระเบิด2ครั้งครั้งแรกความลึก20 เซนถึง30 เซนแล้วก็ไถขวางอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ความลึกประมาณ40 ถึง 50 เซนระเบิดดินดานให้หมดพอดานเราหมดแล้วปุ๊บดินเราก็จะร่วนซุยนะครับเราก็มาแปรหน้าดิน สมัยก่อนสมัยนี้เราแปรหน้าดินเอาอะไรแปรครับเอาผันอะไรแปร ผัน7ทำไมเราต้องใช้ผัน7นะครับตอนนี้เราไม่ใช้ผัน7แล้ว เพราะผัน7มันเริ่มล้าสมัยแล้วนะครับเราใช้เป็นผานพวง22จาน ทำไมเราถึงใช้ผานพวง22จาน นะครับผัน7เวลาเราไถไปเนี่ยรอยไถเรากว้างเท่าไหร่ รู้ไหม เราเคยวัดไหมว่ารอยไถมันกว้างเท่าไหร่ ใครขับรถไถมั้งครับ
เมตรกว่าๆครับไม่รู้เมตรเท่าไหร่เมตรกว่า
ประมาณเมตร 10ถึงเมตร
ครับ
20 เซนนะครับรอยไถของผัน7นะครับแต่22จานเนี่ยมันรอยไถมัน2 เมตร 40นะครับแล้วมันมี2ราว มันมี2พวง2ราวนะราวหน้า11ลูกราวหลัง11ลูก นะครับ มันไถได้เร็วกว่าผาน7ถึง4เท่า4เท่าหมายความว่าไงผาน7เนี่ยมันไถไปรอยหนึ่งประมาณเมตร 10ไอ้นี่มัน2 เมตร 40นะมันวิ่งไปกลับก็คือผาน7วิ่งไปกลับก็คือได้2เมตรนะแต่ไอ้นี่มันมี4มันมี2พวงมันเหมือนผาน7วิ่ง4เที่ยว ประหยัดน้ำมันกว่าไหม ประหยัดน้ำมันกว่า นะครับมันประหยัดน้ำมันกว่าให้มันเรียบเรียบ หลังจากนั้นพอปรับที่พอราบเรียบแล้วน้ำไม่ท่วมขังในแปลงแล้วนะครับเราก็เอาริปเปอร์มาระเบิดดาน นะไม่ใช้ผัน3แล้วเมื่อผัน3บอกแล้วมันเสียความชื้นเราก็จะใช้ริปเปอร์ในการระเบิดดานเนี่ยอย่างที่รูปที่เห็นนะครับ ริปเปอร์เนี่ยมันก็จะเป็นขาเหล็กลงไปแล้วก็จะมีเล็บอยู่ข้างหน้าคอยระเบิดดินดานให้ข้างล่างให้มันหลวมให้มันร่วนซุยนะโดยที่ความชื้นมันดินจะไม่ถูกพลิกขึ้นมาเห็นไหมครับมันจะไม่ถูกงัดขึ้นมาดังนั้นความชื้นมันจะไม่เสียไป นะครับและข้างหลังเนี่ยเวลาริปเปอร์ไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีร่องรอยให้เห็น นะครับมันจะไม่มีร่องไม่มีโพรงเพราะถ้ามันมีร่องมีโพรงเนี่ยความชื้นมันก็จะหายไปอีก นะครับโดยการระเบิดดานเราจะระเบิด2ครั้ง ระเบิดดานนะครับเพราะปัญหาของ อ้อยเราที่ผลผลิตตกต่ำ 90% มาจากดินดาน รู้จักดินดานไหม ดานคืออะไรครับ ดานไหม ดานคืออะไรครับ ดินแข็งแล้วมันมาได้ไงอ่ะมันมาอยู่กับเราได้ยังไง มันมาแข็งที่บ้านเราได้ไงบ้านอื่นเขาแข็งไหม ครับ มาได้ไงครับดินดานเกิดจากอะไรครับ รถ10 ล้อใช่ไหมครับรถไถ วัวควายที่เข้าไปเหยียบย่ำ ถูกไหมครับฝนตกลงมานะครับน้ำท่วมขังก็เกิดดินดานทั้งนั้นดังนั้นดินดานเนี่ยส่วนใหญ่ครับดินดานที่เราไปทั่วประเทศมาเนี่ยดินดานบ้านเราเนี่ยจะอยู่ความลึกอยู่ 3-40 เซน หมายความว่าไงหมายความว่าเวลาเราทดสอบครับเราจะมีเหล็กแหลมครับ เหล็กแหลมเนี่ยครับทดสอบนะครับวิธีการทดสอบเราจะมีเหล็กแหลมๆครับ ทิ่มลงไปในดิน เวลาเราทิ่มลงไปในดินปุ๊บ ถ้าเราเจอดินดานเราจะเจอที่ระดับความลึกประมาณ20 เซน ปุ๊บแล้วเราก็กระแทกลงไปเรื่อยๆนะครับดินดานส่วนใหญ่ในประเทศไทยจะหนาอยู่ประมาณ20 เซน ใต้ดินดานจะลึกประมาณ40 เซน ผานสามเราไถได้กี่เซนครับ รู้ไหม
30 เซนครับ
30 เซนมันผ่านดานยัง
ไม่ผ่าน
ทะลุดานไหม ไม่ทะลุอ่ะ รับประกันได้เอาเหล็กแหลมเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้มาแทงเนี่ยไม่มีทาง ทะลุผ่านได้มันจะเหลืออยู่ประมาณสัก10 เซน คราวนี้เวลามันเหลือ10 เซนไปปัญหามันคืออะไร ปัญหาก็คือว่าความชื้นที่อยู่ข้างล่างมันไม่สามารถจะระเหยขึ้นมาได้ แล้วรากอ้อยมันก็ไม่สามารถจะชอนชัยผ่านไอ้ดินดานตรงนั้นไปกินความชื้นข้างล่างได้ นี่แหละคือปัญหาของผานสาม เพราะผานสามมันไถลึกได้แค่30 เซน เท่านั้นเอง นะครับแต่ริปเปอร์ครับริปเปอร์มันไถได้ถึง50 เซน มันระเบิดดานได้หมดไหม ได้หมดเวลาฝนตกครับน้ำมันก็จะสามารถจะซึมลงไปเก็บข้างล่างใต้ดินได้ เวลาหน้าแล้งครับความชื้นข้างล่างก็จะสามารถระเหยขึ้นมาหล่อเลี้ยงให้อ้อยเราไม่สามารถไม่ตายครับไม่ตายตอนแล้งได้ อันนี้แหละคือ
โอเคผ่าน ก็จะเป็นช่วง
น้ำได้เก่งอยู่แล้ว ถูกไหม ฝนตกปุ๊บลงไปในดินเหยียบได้ไหมล่ะ ไม่ได้เลยใช่ไหมออกจากแปลงไม่ได้แล้วติดโอ้โห นั่นน่ะคือดินมันอุ้มน้ำเก่งอยู่แล้ว เวลาฝนตกมาปุ๊บรากมันกินน้ำจากดินที่มันอุ้มปุ๊บมันปื๊ดเดียวมัน20 ตันเลย นะ และอีกเรื่องหนึ่งครับพอเรามาปลูกเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยเราจะปลูก คนไหนอยากได้20 ตันต้องอดทนหน่อยนะวันนี้ยังไม่ให้กินข้าว อ่ะ อะไรอ่ะ ครับปลูกอ้อย ทุกวันนี้ที่นี่ชักร่องอยู่ไหม ยังชักร่องอ้อยอยู่ไหมครับ
ไม่ใช้แล้วครับใช้เครื่องแบบนี้
เวลาเราปลูก ใช้เครื่องเลยเหรอ
ใช้
ใช้เครื่องอะไรปลูกครับ
ทั่วไป
ทั่วไป ปลูกแบบไหนอะร่องเดียวร่องคู่
มีร่องคู่บ้างเดี๋ยวนี้เขาจะมานิยมร่องเดียวกันแล้ว
อ๋อเริ่มจะทันสมัยแล้วเริ่มร่องเดียว อ้าวทำไมอะ
แต่ก่อนไม่ว่าร่องคู่มันได้ต้นมากได้ลำมากอะไร
ครับ
กอมันใหญ่ก็
อืม
ทำตามกันไปเนาะ
จริงไหมอะ
ก็ไม่จริงเดี๋ยวนี้เขาว่าร่องเดียว ร่องเดียวได้มากกว่า
ไอคนที่ให้เขาว่านี่มันตายไปยัง
ทำตามเข้าไปอ่ะ
น่าเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือทำตามเขาไป นะครับไม่เป็นไรครับทุกวันนี้เราเลี้ยงลูกเต้ามาได้ก็เพราะไอเราทำตามเขาไปนี่แหละนะ แต่ผมต้องเรียนก่อน นะไอ้ที่เห็นใส่สองช่องนั้นไม่ใช่ร่องคู่นะร่องเดียวแต่มันไหลไปรวมกัน นะมันไหลไปรวมกันแล้วมันเป็นร่องเดียว การปลูกอ้อยครับ ทำไมเราถึงต้องปลูกร่องคู่ ผมคำถามก่อน ต้องการอะไรปลูกร่องคู่ ให้งอกเยอะๆใช่ไหม ให้งอกเยอะๆก่อนป่ะ งอกเยอะสามารถรู้ได้ว่าตรงไหนมีน้ำแล้วตรงไหนมีปุ๋ย เราก็เอาปุ๋ยไปฝังไว้วิธีการเราคือเราเอาปุ๋ยไปฝังเอาไว้40เซน แล้วพอเวลาเราท่อนพันธุ์ไปปลูกปุ๊บเวลามันออกรากปุ๊บรากมันจะพยายามดิ่งไปหาไอ้ปุ๋ยตัวที่เราฝังเอาไว้40เซน ผมจะบอกให้นะครับพวกเราทำเก็บข้อมูลนะครับรากอ้อยเรารู้ไหมรากอ้อยเนี่ยมันยาววันละกี่เซน ไม่รู้ เคยขุดดูไหม ไม่เคย อ่ะผมบอกให้ก็ได้รากอ้อยนะครับโดยปกติยาววันละ1เซน ยาววันละ1เซนนะครับรากอ้อย ดังนั้นเราเอาปุ๋ยไปฝังเอาไว้40เซนมันจะกี่วันถึงจะถึงปุ๋ย40ใช่ไหม เราคิดว่า40เนาะแต่จริงๆไม่ใช่ครับ มันถึงก่อน เพราะอะไรไหมครับ เพราะเราไปฝังเอาไว้ท่อนพันธุ์เราไปฝังไว้15เซนแล้ว นะ15เซนแล้วดังนั้นไอ้ท่อนพันธุ์เนี่ยรากมันจะห่างจากปุ๋ยอีกกี่เซน กี่เซนครับ25เซน เราเคยไปขุดดูไหมครับช่วงเดือนเมษา เคยขุดดินดูไหมเดือนเมษาใครเคยไปขุดไหมครับ เชื่อไหมครับว่าเดือนเมษาหน้าดินร้อนไหม แห้งไหม เชื่อไหมว่าหน้าดินแห้งข้างบนเดือนเมษา ที่ความลึก40เซนยังมีน้ำอยู่ เชื่อไหม พี่เชื่อไหม ถ้าไม่เชื่อกลับไปขุดดู ครับเดือนเมษาครับหน้าดินความชื้นข้างบนเนี่ยประมาณ15เซนไม่มีความชื้นแล้ว แห้งแกลกเลยบางที่ดินแตกระแหงด้วย แต่ความชื้นขุดลงไปประมาณ50เซนหรือ40เซนหรือ50เซนยังมีความชื้นอยู่ครับ ถามว่าวิธีการที่ผมเอาปุ๋ยไปฝังเอาไว้40เซน เอาช่วยอ้อยตอนไหน
ตอนแล้งไง
ก็ตอนแล้งไง แล้วเวลามันมีความชื้นอยู่ตรงนั้นมีปุ๋ยกินอยู่ตรงนั้นคิดว่ามันจะตายไหมข้ามแล้งไหม
ก็ไม่
มันก็ไม่ตายไง ผมถึงบอกว่าไอ้ตัวเครื่องเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นหัวใจของการปลูกอ้อยข้ามแล้งครับ เพราะเราต้องการล่อให้รากมันลงไปข้างล่างลึกๆไปกินน้ำข้างล่างเร็วๆเพื่อ ให้มันข้ามแล้งให้ได้ครับ แต่ถ้าเราไม่มีไอ้ตัวเมื่อกี้ โอกาสที่รากมันจะไม่ดิ่งครับมันจะไปข้างๆมันจะไปข้างๆครับมันจะไม่ดิ่งลงไปข้างล่างครับ พอมันไม่ดิ่งลงไปข้างล่างปุ๊บ มันไปข้างๆ พอเวลาเมษาปุ๊บหน้าดินมันแห้งอ้อยตายไหม ตาย นี่ไง ทำไมเราถึงข้ามแล้งไม่ผ่าน เข้าใจยัง เข้าใจเราหรือยังว่าทำไมเราถึงทำข้ามแล้งแล้วบอกดินเหนียวมันไม่ผ่าน ก็เพราะมันไม่มีไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ย ที่ไปล่อให้รากมันลงไปข้างล่าง ไม่มี ผมถึงบอกว่าจริงๆอะชุดเกิดขึ้น ทราบไหมครับ ทราบไหมพอดินละเอียดแล้วอะไรจะเกิดขึ้น อะไรที่ได้ประโยชน์มั่ง จากการดินละเอียด ทราบไหม
มันก็เจริญงอกงาม
อ่ะรากอ้อยชอบดินอะไร ดินร่วนซุยใช่ไหมก็คือดินละเอียดใช่ไหมครับเวลามีดินละเอียดเยอะรากมันจะไปได้เยอะไหม ไปได้ไกลไหม หาน้ำได้เก่งไหม ปลูกข้ามแล้งเราไม่มีน้ำให้มันต้องช่วยเหลือตัวมันเองใช่ไหมครับ ดังนั้นเราต้องทำให้ดินละเอียดเยอะๆไหม ต้องให้ดินละเอียดครับ เมื่อดินละเอียดปุ๊บรากมันไปได้ไกลครับไปหาน้ำเก่งๆครับ อ้อยเราถึงจะข้ามแล้งได้ครับ เห็นไหม ผมพยายามโยงให้เราเข้าใจนะไม่ต้องวิชาการมากโยงให้เราเห็นภาพมันว่าทำไมถึงจะต้องข้ามแล้งและจะทำยังไงให้มันข้ามแล้งได้เพราะอ้อยมันกินได้มาจากอะไรครับเอาอะไรกินอาหารเนี่ย เราไม่คุยลำเลยเนาะยังไม่เห็นคุยลำเลยคุยแต่ข้างล่างอย่างเดียวเลยจะได้20ตันไหมเนี่ย คุยแต่รากครับเพราะอ้อยครับผมบอกก่อนครับคุณจะได้20ตัน30ตัน มันมาจากรากครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจรากอ้อยคุณไม่มีทางได้20ตันครับ และคุณก็ไม่มีโอกาสได้30ตันด้วย ดังนั้น ยิ่งคุณทำอ้อยให้มีรากเยอะ ยิ่งทำให้อ้อยมีรากยาว โอกาสได้30ตันได้ไหม ได้ครับ การทำอ้อย20ตันไม่ใช่เรื่องยากครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับยิ่งดินชุดเหนียวดำเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก20ตัน แต่ที่เรากลัวคือดินลูกรัง แต่ถ้าดินเหนียวชุดตาคีเนี่ยเราไม่กลัว20ตันครับ ทำได้อยู่แล้ว30ตันทำได้อยู่แล้ว
แล้วลูกรังมันเป็นยังไง
ดินลูกรังคือมันคายความชื้นเร็ว มันปิดความชื้นไม่ค่อยอยู่ มันเก็บความชื้นไม่ค่อยอยู่พอมันเก็บความชื้นไม่อยู่เพราะมันมีหิน แล้วก็มันมีแร่เหล็กอยู่ มันร้อนมากมันจะดึงความชื้นออกไปเร็ว พอมันออกไปเร็วปุ๊บรากอ่ะมันหนีไม่ทันไปหนีไปลึกๆอ่ะไปกินน้ำลึกๆอ่ะไม่ทันพอไม่ทันปุ๊บอ้อยค่อนข้างจะตายง่าย แต่ถ้าดินเหนียว
เหนียวดำ
9211รู้จักไหมครับ รู้จัก LK 9211ไหม
รู้ครับ
รู้จัก รู้ไหมมันมีกี่ลำ
10,000 กว่าลำครับ
หมื่นกว่าไอ้กว่ามันกว่าไปเท่า นะเขาก็จะบอกว่าประมาณ 10,000 ถึง 12,000 ลำ นักวิชาการเขากำหนดมาให้เราเรียบร้อยแล้ว อ้าวแล้วร่องเดี่ยวกับร่องคู่ล่ะมันหายไปไหน ความหมายของร่องเดี่ยวกับร่องคู่มันหายไปไหน ก็แสดงว่าถึงคุณจะปลูกร่องเดี่ยวหรือร่องคู่ มันก็เหลือเท่านี้ แต่สิ่งที่มันไม่เหมือนกันคืออะไรครับ รู้ไหม สิ่งที่มันไม่เหมือนกันคืออะไร
ลำเล็กกับลำใหญ่ครับ
ลำเล็กกับลำใหญ่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแสดงว่าเซียนอ้อยนะ เซียนอ้อยนะเอาจริงๆเนี่ยถ้าเขารู้อย่างนี้แสดงว่าเขาเซียนอ้อย สิ่งที่มันไม่เหมือนกันคือลำเล็กกับลำใหญ่ 10,000 ลำ เหมือนกันทำไมของผมบอกผมได้ไร่ละ20 ตัน22 ตันเอ้าแล้วทำไมบ้านผมได้15 ตันวะ แสดงว่าอะไร แสดงว่าบ้านพี่ลำเล็ก แต่ของผม ลำใหญ่ไง ปลูกเก่งๆเลยของพี่ได้กี่ตัน10 ตันเก่งหรือยัง ถือว่าเจ๋งเลยใช่ไหมสุดๆแล้ว ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ครับ8 ตัน9 ตัน10 ตัน สาเหตุคืออะไร สาเหตุคืออะไรทำไมถึงฝนอ้อยต้นฝนได้แค่นั้นน่ะ ทำไมอ้อยข้ามแล้งเขาได้กัน25 ตัน30 ตันน่ะ ทำไมครับ เพราะอะไรครับ ไม่รู้ อายุอ้อยใช่ไหมเราปลูกเดือนไหน อ้อยต้นฝนเดือนปลูกเดือนไหนครับ กันยา พฤษภา พฤษภาอ่ะพฤษภาฝนมาเนาะพอฝนมาปุ๊บสักทีหนึ่งเนาะแล้วก็ไถปลูกกันละที่นี่ยังชักร่องอยู่ไหม ยังชักร่องกันอยู่อีกเหรอ
ช่าง
โอ้โห
เขาไม่มีเครื่องปลูกกัน
เหรอ
ไม่มีเงินซื้อเครื่องปลูก
โอ
ต้องยังใช้แรงงานอ้ยู่จ้ะ
ยังใช้แรงงานอยู่เนาะแต่มีเงินจ่ายค่าแรงเนาะ โอ้โหยังชักล่องกันอยู่เลยนะครับ
แต่ไม่มีตังค์ซื้อเครื่อง
ครับถ้าเราไปคำนวณจริงๆเราจะรู้เลยว่าการชักล่องเนี่ยต้นทุนแพงมาก นะครับแพงมากนะครับถ้าเราแล้วก็คุณภาพไม่ค่อยได้นะครับเราปลูกกันพฤษภาครับแล้วตัดเข้าหีบเดือนไหนครับ ธันวา
อันนั้นก็ช่วงไอ้นั่นแหละช่วง
มกรากุมภา
ไม่ทันนั่นแหละ
กี่เดือนนะอ้อยกี่เดือน พฤษภาที่เดือนอะไรเดือน 5ไหม
พาเป็นเดือน
เดือน 5เนาะแล้วก็ตัดกันธันวากุมภา
มีนา
กี่เดือนครับอ้อยกี่เดือน
8 เดือน
7-8 เดือน
7-8 เดือน
อ้อยได้อายุสุกแก่ยัง
ถ้าฝนตกยิ่งโอ้โหโตดีจังเลยถ้าฝนไม่ตกไม่โตเลย
โอ้โห นั่นเห็นไหม
ปีนั้นหนูนอนเรียบเลย
เห็นไหม
3 ปีเลย
<laughs>
ฝนตกทุกวันเลยโอ้อ้อยดีจัง
ตกทุกวันเลยอ้อยดีใช่ไหม
ปีนี้แรงแค่มิดหัว
เป็นไง มิดหัวพอดีเลย
แค่มิดหัว
เห็นไหม
ถ้าฝนตกก็ดี
เนี่ย ปัญหาคืออะไรปัญหาคืออ้อยเรายังไม่สุกแก่
ปัญหา
จริงๆต้องบอกก่อนครับอ้อยเนี่ยนิสัยของเขาเนี่ยช่วงอายุการเจริญเติบโตคือ10 เดือน หมายความว่าเราปลูกปุ๊บเนี่ยช่วงการเจริญเติบโตของเขาเนี่ย10 เดือนครับ
ฝน
พอหลังจาก10 เดือนไปแล้วมันจะหยุดการเจริญเติบโตหรือชะลอการเจริญเติบโตมันจะเป็นช่วงสะสมน้ำตาล นะครับอันนี้คือนิสัยอ้อยเลยส่วนใหญ่พันธุ์อ้อยจะไม่หนีกันมากจะประมาณนี้ คราวนี้เราตัดช่วงอายุอ้อยกี่เดือน เข้าหีบ7 เดือนใช่ไหม บางแปลง6 เดือนเองรีบหน่อยกลัวไม่ทันเขา ใช่ไหมครับ6 เดือนกว่าซัดแล้ว
กลัวโรงงานปิด
กลัวผอหนีก่อนใช่ไหมกลัวผอปิดหนีก่อนไม่ต้องกลัวอ้อยไปหมดเราไม่ปิดอยู่แล้วนะ
โรงงานปิด
TN ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วรับเต็มที่6 เดือนครับ เริ่มสะสมน้ำตาลหรือยัง อ้อยมีหวานยัง
ก็หวัง
อ้อยยังไม่หวานเลยเพราะว่าอ้อยมันยังไม่สุกแก่เราบอกแล้วว่าอ้อยจะสะสมน้ำตาลเมื่ออายุ10 เดือนขึ้นไป คราวนี้เราตัด7 เดือน8 เดือนอ้อยยังไม่หวานครับเพราะมันยังไม่เริ่มสะสมน้ำตาล พอเราตัดเข้าหีบปุ๊บเราขายอะไรอะไรอีกทีเนี้ย เอาอะไรมาขายโรงงาน ฮะ เอาอะไรมาขายโรงงานครับ เอาแต่ น้ำอ้อยแต่ไม่ได้เอาน้ำตาลมาขาย เพราะอ้อยมันยังไม่หวานครับดังนั้นเมื่อกี้ผมถึงสงสัยเจ้าหน้าที่สำนักงานอ้อยน้ำตาลถึงบอกว่าไม่ต้องห่วง เราดูแลให้ชาวไร่อยู่แล้วแต่ว่าชาวไร่ต้องไปดูพฤติกรรมการปลูกอ้อยของตัวเราเอง ว่าเราเข้าใจอ้อยแค่ไหน นะครับเราเข้าใจพฤติกรรมอ้อยแค่ไหนว่าอ้อยเนี่ยมันอายุสุกแก่คือมัน10 เดือนนะ แต่ถ้าเราทำอ้อยฝนเรามีโอกาสที่จะให้มันสุกแก่ได้ไหม ไม่ได้ครับเพราะโรงงานปิดหนีก่อน
มันปิดหนี
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
ดังนั้นเราจะมีโอกาสได้13 14 15 CCS ไหม ไม่มีทางครับ เพราะถ้าเราจะทำอ้อยฝนอยู่เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้14 CCS 15 CCS ยากมากครับเพราะอ้อยมันยังไม่สะสมน้ำตาลอันนี้คือกลไกก่อนเราต้องรู้ก่อนว่ากลไกของอ้อยมันเป็นแบบนี้ ใช่ไหมครับดังนั้นทำไมเราถึงจะอยากจะทำให้เรา ข้ามแล้งให้ได้เพราะเราปลูกข้ามแล้งปลูกเดือนไหน ของผมบางทีตุลาผมซัดกันแล้วอย่างปีนี้ตุลาผมจัดการกันแล้วปลายเดือนเพราะว่าที่นู่น ตั้งแต่เดือนกันยาฝนไม่มีเลย กลางเดือนกันยาเนี่ยไอ้พายุลูกสุดท้ายมาเนี่ย แล้วก็ไม่มีมาเลยผมประมาณตุลาเนี่ยผมปลูกกันแล้วเรียบร้อย เราต้องพยายามปลูกข้ามแล้งให้ได้ครับ เพื่ออะไรครับเพราะปลูกข้ามแล้งได้เอาอีกอ้อยจะมีอายุสุกแก่เข้าหีบประมาณ14 เดือน เพราะเราจะไปตัดปีหน้า ถูกไหมครับพอตัดปีหน้าอ้อยก็จะสุกแก่ นะอ้อยก็จะมีอายุเข้าหีบเนี่ยประมาณ 13-14 เดือนซึ่งหนึ่งความหวานก็ดี น้ำหนักก็ดีการเจริญเติบโตของเขาครบพอดี การทำประมาณ20 ตันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับดินเขตนี้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะที่เนี่ยดินค่อนข้างดีที่เราวิ่งดูกัน แต่ยังขาดเนี่ยองค์ความรู้ตรงเนี้ยที่เราจะทำยังไงให้ปลูกข้ามแล้งให้ได้ตรงนี้แหละที่เรายังขาดความรู้ นะครับดังนั้นวันนี้เรามา ให้ความรู้ในเรื่องของการปลูกอ้อยข้ามแล้งแบบเอาคร่าวๆนะคร่าวๆก่อนเพราะจริงๆเนี่ยถ้าเราอยากเรียนรู้เรื่องการปลูกอ้อยข้ามแล้งจริงๆมันต้องใช้ระยะเวลา2 วัน ซึ่งคุณต้องไปอบรมที่นครสวรรค์เรามีโรงเรียนให้ สอนอบรมให้ฟรี ฟรีนะครับไม่เสียตังค์ ลูกหลานคนไหนที่มีทายาท อยากจะส่งลูกหลานไปเรียนได้เลย นะครับแต่ปีนี้ปิดแล้วนะครับปีนี้จบแล้วนะครับต้องติดต่อไปเรียนปีหน้าติดต่อที่อาจารย์แชมป์ได้ นะครับขอไปเรียนฟรี แล้วเราก็จะมีเจ้าหน้าที่มาสอนที่บ้านต่อเมื่อไปเรียนมาแล้วกลับมาก็จะมาสอนวิธีการทำให้เราทำข้ามแล้งได้จริงๆนะครับเดี๋ยวตอนท้ายจะมีอาประสิทธิ์
ติดต่อผ่านโรงงานก็ได้ค่ะ ผ่านโรงงานก็ได้ ส่งรายชื่อเข้ากับเจ้าหน้าที่ก่อนผ่านโรงงานก็ได้ เรามีโควต้าเข้าโครงการตัวเองใช่ไหมคะเราก็แจ้ง เรามีลูกหลานให้ลูกหลานไปเรียนก็ได้
ที่ไปเรียนมาเมื่อ 2 ปีที่แล้ว
ฮะ
นะแล้วตอนนี้มาทำข้ามแล้งจริงๆเดี๋ยวจะมาให้เขา
2 วัน ค่ะมีที่พักให้มีอาหารให้ครบทุกมื้อค่ะ
อธิบายให้ฟังว่าทำข้ามแล้งแล้วต่างกับอ้อยฝนของตัวเองที่เคยทำยังไงนะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์แชมป์ให้ดูวิดีโอก่อนว่าทำยังไง
ฟรีค่ะให้ขับรถไปอย่างเดียว การเตรียมดินนะคะดูการเตรียมดินนะคะ
เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง นะครับ วิธีการปลูกอ้อยแบบ5 ขั้นตอนนะใช้ระยะเวลาประมาณสั้นๆให้เวลานิดเดียว